ลูกจ้างบริษัทยงสง่าจำกัดนะครับตั้งอยู่เขตราชบูรณะกรุงเทพได้ร้องเรียนมายังผมว่าถูกนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้างมากกว่าเจ็ดเดือนครับท่านประธานลองนึกดูนะครับทำงานแล้วไม่ได้รับค่าจ้างเจ็ดเดือนว่าพวกเขามีความเดือดร้อนขนาดไหนพวกเขาเดินทางไปร้องต่อสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเขตพื้นที่สองนะครับแล้วพนักงานตรวจแรงงานได้ออกคำสั่งให้นายจ้างจ่ายนะครับแต่นายจ้างไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง เมื่อวันที่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมาผมได้พาลูกจ้างไปร้องเรียนที่กระทรวงแรงงานอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆนะครับผมจึงขอให้ท่านประธานประสานไปยัง กระทรวงแรงงานนะครับท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานให้เร่งดำเนินการบังคับ ให้นายจ้างจ่ายเงินให้กับลูกจ้างด้วยนะครับแล้วก็ ที่ผ่านมาผมทราบข่าวว่าตอนนี้นะครับ ลูกจ้างที่ไปยื่นคำร้องที่กระทรวงแรงงานถูกนายจ้างออกใบเตือนนะครับหาว่าละทิ้งหน้าที่ทั้งๆที่ลูกจ้างได้เดินได้ลางานนะครับอย่างถูกต้องตามระเบียบของบริษัทแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านประธานประสานไปยังรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานให้เร่งดำเนินการแก้ไขด้วยนะครับเรื่องที่สองครับบริษัทไทยนันวูเว่นจำกัดอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับซึ่งผมเคยหารือต่อท่านประธานไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับพวกเขาถูกนายจ้างเอาเปรียบสารพัดครับ หักเงินในการทำงานในวันหยุดไม่จ่ายเงินในวันที่ลาป่วยนะครับไม่จ่ายเงินในวันที่ลาคลอด วันนี้นะครับมีปัญหาหนักกว่าเดิมอีกก็คือนายจ้างไม่กลัวกฎหมายนะครับเจ้าหน้าที่สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานลงไปในพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ และก็ออกคำสั่งให้นายจ้างจ่ายเงินให้กับลูกจ้างแต่นายจ้างไม่จ่ายครับซ้ำร้ายกว่าเดิมครับมีการเรียกลูกจ้างเข้าไปแล้วก็ข่มขู่ว่าให้ลูกจ้างยอมรับเงิน ห้าพัน บาทให้เซ็นเอกสารยินยอมไม่เอาความใดๆตามสิทธิ์ของลูกจ้างที่มีสิทธิ์ได้รับนะครับผมจึงขอหารือกับท่านประธานผ่านไปยังรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาให้ลูกจ้างให้ได้รับสิทธิ์ตามกฎหมายและเร่งจัดการกับนายจ้างที่มีพฤติกรรมแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้นายจ้างรายอื่นลอกเลียนแบบและไม่ให้สร้างความเดือดร้อนต่อแรงงานคนอื่นอีกต่อไปครับ